วันนี้วันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมงานช่างตู่ <laughs> ก็ได้มา ทำหลังคาโดม ศาลาอเนกประสงค์วัดหนองหัวฟาน มาจากคนช่าง
เจ็ดคนครับ
โอ้จ้าจ้า ทีมงานช่างก็ช่างตู่ก็มาเจ็ดคน กำลัง วันนี้ก็ใส่วันนี้ติดอะไรวันนี้
วันนี้ใส่แปรครับไอ้ที่สองครับ
จ้าจ้า วันนี้ติดแปรให้
ยกที่สองขึ้น
จ้ายกที่สองขึ้นไปอีกอ่าอนุโมทนาสาธุ การร่วมกันเด้อญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญ บริจาคจตุปัจจัยสร้างโดมตอนนี้ทีมงานช่างตู่ก็ได้มา ดำเนินการ ติดตั้งโครงหลังคาเหล็กต่อเติมเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ อนุโมทนาสาธุการร่วมกัน สาธุสาธุสาธุ